เมื่อเดือนก่อน คุณเสาวรสได้ทำการไถ่ถอนโฉนดบ้านและที่ดินที่จำนองไว้กับธนาคาร และนำมาจำนองต่อกับคุณนันทพลครับ
แสดงว่าเขาไปเอาเงินมาจากคุณณัฐพลจริงๆสินะ แล้วนอกจากเรื่องนี้ล่ะ มีอะไรที่น่าสนใจอีกหรือเปล่า ที่น่าจะเกี่ยวข้องกับการแต่งงานของอนุสนิยากับวัด โทรมาพอดีเลยค่ะโสมมีเรื่องอยากจะบอกอยู่เหมือนกัน แล้วคุณอังกาบได้ข้อมูลนี้มาได้ยังไงคะเนี่ย
เธอไม่รู้หรือไงว่าฉันเป็นใคร เรื่องแค่นี้ ไม่ยากสำหรับฉันหรอก
ช่วยด้วยช่วยด้วยเอ้ย ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที ช่วยด้วยช่วยด้วย แกเป็นใครอะจับฉันมาทำไม แกต้องการอะไรอะนี่ขออย่างเดียวเลยนะอย่าฆ่าฉันนะ
มึงไม่ต้องกลัวนะกูไม่ฆ่ามึงหรอก แค่เล่าเรื่องนางเสาวรสมาให้กูรู้ก่อนก็พอ
แกเป็นเจ้าหนี้นางสาวรสเหรอ นี่ฉันไม่รู้เรื่องนะฉันแค่ ทำร้านกับมันเฉยๆอะแล้วฉันไม่เกี่ยวอะไรกับมันนะถ้ามันเอาเงินแกไปอะฉันไม่เกี่ยวด้วยนะ
ไม่ต้องสารแหน่ แค่เล่าเรื่องมันมาก็พอ ไม่งั้นมึงได้เป็นศพอยู่ที่นี่แน่ๆเข้าใจไหม
ก็ได้ แกอยากรู้อะไรอะก็ถามมาสิ
ขอบคุณนะคะที่ส่งคลิปเสียงนี้มาให้ เดี๋ยวโสมจะไปจัดการต่อเองค่ะ
ยายเสาวรสมันติดหนี้เงินกู้พี่ชายฉันอยู่แล้วก็มีสัญญาเป็นหลักฐานนะว่าถ้าลูกชายมันยอมแต่งงานกับหลานสาวของฉันน่ะแล้วก็อยู่ด้วยกันจนครบ3 ปี พี่พลก็จะยอมคืนบ้านคืนที่ดินแล้วก็ยกหนี้สินทั้งหมดให้มันที่ฉันรู้ก็มีแค่นี้แหละ สัญญาเหรอมีแน่ๆฉันเห็นกับตาว่าหมอสัตวรรษอะเซ็นให้พี่พลแล้วแล้วพี่พลก็เป็นคนเก็บสัญญาเอาไว้ ที่พี่พลทำอย่างนั้นน่ะก็เพราะว่าไม่อยากให้ยายนุชไปยุ่งกับไอ้ชยาเขาก็เลยใช้หนี้สินมาเป็นตัวบีบบังคับหมอสัตวรรษไงเล่า ยังไงยายนุชแต่งงานกับหมอสัตวรรษก็ยังดีกว่าไปรักกับไอ้ชยากรอ่ะ หมอสัตวรรษเนี่ยเขาก็ต้องยอมรับหนี้แทนแม่เขาเขาก็เลยต้องขอยายนุชหลานฉันแต่งงานไงเล่า
ทำเหมือนไม่รู้สึกมันก็ยิ่งรู้สึกมันบาดลึกซ่อนอยู่ข้างใน ยิ่งก่อให้สูงเท่าไรก็เหมือนกำแพงยิ่งแตกและร้าว